สวัสดีครับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าทุกๆท่านนะครับสำหรับ อี พี นี้แอดมินมีข่าวสารมาอัปเดตกับพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้าเหมือนเช่นเคยนะครับแต่ก่อนอื่นเลยนะครับขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์หนึ่ง Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดมินและทีมงานด้วยนะครับ มาเริ่มต้นกันที่ข่าวแรกเรือเซอร์ไพรส์มองไอน่าตัวแทนวอลเกอร์แมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับตอนนี้นะครับกำลังจับตามองทางด้านโอล่าไอน่าแบ็คขวาทีมชาติไนจีเรียวัย ยี่สิบแปด ปีของ Nottingham Forest ในฐานะตัวแทนของไคล์วอลเกอร์ สื่อจากอังกฤษนะครับได้รายงานว่าแมนซิตี้นะครับกำลังมองหาแบ็คขวาหน้าใหม่ที่จะเข้ามาทดแทนตำแหน่งของไคล์วอลเกอร์ในระยะยาวโดยหนึ่งในเป้าหมายที่น่าสนใจก็คือไอน่าตัวหลักของ Nottingham Forest ที่กำลังมีซีซั่นที่ยอดเยี่ยม ไอน่านะครับเป็นตัวหลักของนูโน่ เอสปิริโต ซานโตในฤดูกาล สองพันยี่สิบสี่ สองพันยี่สิบห้า หลังจากลงตัวจริงครบ สิบเก้า เกมในพรีเมียร์ลีกเป็นหนึ่งในผู้เล่นตัวหลักของทีมไปแล้วและด้วยความสารพัดประโยชน์ของกองหลังทีมชาติไนจีเรียจึงเตะตาเป๊ปกัวเดียล่าอย่างมากแบ็คขวาวัย ยี่สิบแปด ปีรายนี้นะครับย้ายเข้ามาร่วมทีม Nottingham Forest ตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบสาม นะครับหลังหมดสัญญากับโตริโนเดิมทีนะครับได้เซ็นสัญญาระยะเวลา หนึ่ง ปีและเพิ่งต่อสัญญา หนึ่ง ปีไปเมื่อช่วงซัมเมอร์ที่ผ่านมาทำให้สัญญาปัจจุบันของเขานั้นจะสิ้นสุดลงหลังจบฤดูกาลนี้ตามรายงานของ Daily Mail ทั้งนี้นะครับไคล์วอลเกอร์ปัจจุบันนะครับเป็นกัปตันทีมของแมนซิตี้หลังจากย้ายมาจากท็อตแนมฮอตสเปอร์ในปี สองพันสิบเจ็ด นะครับประสบความสำเร็จอย่างมากนะครับกับเป๊ปกัวเดียล่าอย่างเช่นแชมป์พรีเมียร์ลีกหกสมัย เอฟ เอ คัพสองสมัยคาราบาวคัพสี่สมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกหนึ่งสมัยนะครับ นี่ก็เป็นข่าวแรกนะครับตัวแทนของไคล์วอลเกอร์มาดูข่าวต่อมาตัวเองก็เคยได้โรดี้สวนโดด้อยค่าบัลลงดอร์ โรดี้กองกลางบัลลงดอร์คนปัจจุบันของแมนเชสเตอร์ซิตี้นะครับได้ออกมาตอบโต้บทสัมภาษณ์ของคริสเตียโนโรนัลโดที่มองว่าวินิซิอุส จูเนียร์ควรได้รางวัลมากกว่าเขาระหว่างเป็นแขกรับเชิญในงานดูไบโกลด์ซ็อกเกอร์อวอร์ด เมื่อเดือนที่แล้วโรนัลโดบอกว่าวินิซิอุส จูเนียร์ควรได้รางวัลบัลลงดอร์ตามความเห็นของผมแล้วมันชัดเจนมากมันไม่แฟร์เลยนี่คือเหตุผลว่าทำไมผมถึงชอบ Gold Soccer Award เพราะว่าพวกเขาตรงไปตรงมาเมื่ออาร์ตนะครับสื่อของเมืองกระทิงดุหรือว่าสเปนนะครับไปถามโรดี้ถึงคอมเมนต์ดังกล่าวเจ้าตัวก็ได้สวนเลยนะครับเขาบอกว่าเอาล่ะมันน่าประหลาดใจนะจริงๆเลยเขารู้ว่าใครก็ตามที่คว้ารางวัลนี้เนี่ยต่างก็ทำงานกันอย่างไรและเหนือสิ่งอื่นใดผู้ชนะผู้ถูกเลือกมาได้อย่างไรในปีนี้นักข่าวเป็นคนลงคะแนนตัดสินใจผมควรได้รางวัล บางทีนักข่าวพวกเดียวกันนี่แหละเป็นคนที่เลือกเขาให้ได้รางวัลในบางครั้งผมมองออกเลยนะว่าพวกเขาเองก็เห็นด้วย อ่ะนี่นะครับก็โรดี้ก็ได้บอกว่าเออตัวเองก็เคยได้รางวัลบัลลงดอร์นะไม่น่ามามองโรดี้แบบนี้เลยเพราะว่ารางวัลนี้เนี่ยนักข่าวเป็นคนที่ให้คะแนนนะ ดังนั้นไอ้พวกนักข่าวที่ลงคะแนนให้โรดี้เนี่ยหลายๆคนเนี่ยก็เคยให้ให้คะแนนโรนัลโดในปีที่ได้รางวัลบัลลงดอร์ นี่นะครับก็เป็นคำตอบของทางด้าน โรดี้ที่ได้ตอบทางด้านโรนัลโดไปนะครับมาดูข่าวสุดท้ายของ อี พี นี้ เค ดี บี มั่นใจแม็กอาร์ตี้มีของขอแค่โอกาสลงสนามมากขึ้น เควินเดอบรอยน์ได้ชื่นชมศักยภาพของเจแม็กอาร์ตี้ดาวรุ่งพรสวรรค์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ว่าเป็นผู้เล่นที่พร้อมสร้างความแตกต่างให้กับทีมหากได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่อง เขามีคุณภาพที่ยอดเยี่ยมจริงๆ การพัฒนาของเขาไม่ได้ส่งผลดีกับแค่ตัวเขาเอง แต่ยังดีสำหรับเราในฐานะทีมด้วย และมันอาจจะทำให้เป๊ปตัดสินใจเอาเขาลงสนามมากขึ้น ซึ่งมันมีแต่ผลดีต่อพวกเราทุกคน นี่นะครับก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของทางด้าน เค ดี บี นะครับ เควินเดอบรอยน์ก็ได้พูดถึงนักเตะอย่างเจแม็กอาร์ตี้ดาวรุ่งมากพรสวรรค์ของแมนเชสเตอร์ซิตี้ที่ล่าสุดนะครับมีส่วนพาแมนเชสเตอร์ซิตี้ ทำประตูที่สองจากการโขกของเออร์ลิงฮาแลนด์เป็นประตูตอกฝาโลงทางด้านเลสเตอร์ซิตี้ไปนะครับ เอาละครับหากพี่น้องชาวเรือใบสีฟ้ามีความคิดเห็นกันอย่างไรพูดคุยคอมเมนต์กันมาหน่อยนะครับใน อี พี นี้ต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ใน อี พี หน้าสวัสดีครับ